สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมครับ ให้กำลังใจทุกท่านที่ไปทำงานต่างประเทศครับผม สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง มื้อนี้มีประเด็นมาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาอยู่ประมาณ 2 ประเด็น ประเด็นแรกเป็นสิ่งที่ผมอ่านแล้วมีความสุข อ่านแล้วดีใจ อ่านแล้วยิ้มกว้างๆ เลยครับพี่น้อง มันเป็นความรู้สึกที่ เฮ้ย ยังมีคนมองเห็นหรือหลายๆ ท่านที่มองเห็น แต่เม้นนี้ทำให้ผมประทับใจครับพี่น้อง พี่น้องอ่านเบิ่งครับนี่ครับ หลายๆ ท่านอาจจะมองอยู่จุดอื่น แต่สำหรับผม ผมชอบอยู่คำหนึ่ง ท่านบอกว่าช่องดีๆ แบบนี้ ป๊าด คือพี่น้องเข้าใจบ่คำว่ามื้อหนึ่งสิ่งที่เราทำแล้ว สิ่งที่ฟีดแบ็กกลับมา ได้ยินแบบนี้ได้อ่านแบบนี้ ผมรู้สึกดีใจเด้ คือสิ่งที่เราทำเนี่ย สิ่งที่เราต้องการทำที่สุดคือทำสิ่งที่ดีๆ เรื่องหลาน้อย นำเสนอดีๆ เรื่องหลาน้อย ให้ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟัง อาจจะเป็นช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งที่พยายามนำเสนอข้อมูลที่ดีๆ ของหลาน้อย เพื่อให้หลายๆ ท่านที่ยังไม่รู้จักตัวตนของหลาน้อย หรือลงรายละเอียดหลายๆ อย่างของหลาน้อย ให้ FC หลายๆ ท่านที่ยังไม่รู้จัก ไม่รู้ข้อมูลหลาน้อยได้รู้จักครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว สิ่งที่เราภูมิใจที่สุดคือนำเสนอข้อมูลหลาน้อย ได้พูดถึงเรื่องหลาน้อยครับพี่น้อง พอ FC หลายๆ ท่านเม้นมา ผมอ่านเจอ ผมมีความสุขนะ หลายท่านอาจจะมองข้าม แต่สำหรับผม ผมชอบมาก ผมมีความสุขทุกครั้ง อย่างน้อยสิ่งที่เราทำ คนที่เขาฟัง เขาดู เขาอ่าน เขาก็ได้เห็นสิ่งที่เราทำ แล้วมันเป็นสิ่งที่คำตอบที่เราควรจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันผิดหรือมันถูก แต่ถ้าเขาว่าให้แสดงว่าเราเดินผิดทาง แม่นบ่ครับพี่น้อง แต่เนี่ยคือเขาพูดมาอย่างเงี้ยแสดงว่าโอเค อย่างน้อยสิ่งที่เราทำอยู่ ณ ตอนเนี้ย เราทำถูกต้องแล้ว ช่องดีๆ แบบนี้ ป๊าด ผมดีใจครับพี่น้อง ดีใจสุดๆ ครับพี่น้อง และผมก็สัญญาว่าจะทำแบบนี้ นำเสนอข้อมูลดีๆ ของหลาน้อยแบบนี้ตลอดไปครับพี่น้อง เพื่อให้ FC หลายๆ ท่านได้รับชมรับฟังครับพี่น้อง อาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆ ท่านมองว่า โอ้ย หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเจ้ามาเว้าอย่างซี้ อันนี้คือไม่สำคัญครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมพยายามจะพูดเสมอว่า ผมอยากนำเสนอสิ่งดีๆ ของหลาน้อย อยากพูดสิ่งดีๆ ของหลาน้อย มีความสุขในการพูดถึงหลาน้อย นี่คือความสุขของช่องผมครับพี่น้อง เราพูดดีกับหลาน้อย เราก็มีความสุขแล้วครับพี่น้อง ม่วนครับพี่น้อง หลาย ๆ อย่างที่เราดูเราได้ติดตาม อย่างน้อยเราติดตามอยู่แล้ว เราก็สามารถหยิบข้อมูลของหลาน้อยมานำเสนอ แม้กระทั่งเรื่องที่มีอะไรไม่ดี หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ออกมาพูดเสมอครับพี่น้อง แต่ผมพูดนี่อาจจะลงรายละเอียดลึกนิดนึง หรือพยายามจะพูดในสิ่งที่มันไม่ให้มันโหดร้ายเกินไปครับพี่น้อง ให้มองมุมมองกลับกันให้ได้ครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจตั้งแต่แรกครับ และมี FC ท่านหนึ่ง FC ท่านนี้ค่อนข้างที่กิตติมศักดิ์เลยครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่าท่านก็นั่งดูอยู่ นับตั้งแต่ผมลงคลิปนี้ลงไป ผมนั่งอยู่ หมู่ผมมีเบอร์กันหลายปีแล้วครับ 2-3 ปีเลย ผมเชื่อเลยว่าเพิ่นฮู้แล้วละ ณ ตอนนี้ เพิ่นโทรเข้ามาเครื่องผม ปื๊ด หมู่คนนี้คือบ่เคยโทรหากันเนาะ เพิ่นโทรมา ผมก็งงอยู่ ผมก็เลยรับสาย หวัดดีเพื่อน เพิ่นว่า เฮ้ยเพื่อน โตฮู้อยู่บ่ โตเฮ็ดหยังไว้ อ้าวแล้ว ผมว่า ผมเฮ็ดหยังไว้อีก โตฮู้บ่ โตเฮ็ดช่องแม่เฮานั่งเบิ่งโตซุมื้อ <laughs> ผมก็เลยว่า ป๊าด ตอนแรกเพิ่นว่าเด้ เฮาก็ย่างผ่านแม่เฮาอยู่ เพิ่นว่า เฮาก็ได้ยินเสียง เพิ่นว่า มันคือเสียงโตแท้ เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็เลยย่างเข้าไปเบิ่ง อ้าว มานั่งฟัง มานั่งฟังผมเว้า เพิ่นว่า โอ้ย ว่าอยู่เพิ่นติดไผ อันนี้คือดีใจ ผมเชื่อเลยว่าคุณแม่ได้ยินสิ่งที่ผมพูดต่อจากนี้คือ ณ ตอนนี้คือเพิ่นสิดีใจแฮงนะ โตเฮ็ดให้แม่เฮานั่นติดโตแฮง โตฮู้บ่ โตเอาเรื่องหลาน้อยมาเว้า ลาวแฮงมักอุ๋งอิ๋งอยู่แล้ว เพิ่นว่าเด้ แล้วโตมาเว้า ลาวแฮงติดโต บัดนี้ฟังโตซุมื้อเอาโลด ผมก็เลยว่า ฮะ อย่างน้อยผมก็ เอ้า โลกของเรามีอะไรหลาย ๆ อย่างให้เกิดขึ้น ผมไม่คิดว่าแม่เพื่อนจะมาติดตามผม ผมก็ดีใจครับพี่น้อง หมู่ผมว่าแม่น่ะฟังทุกวัน แม่พูดให้ฟังว่าชอบสิ่งที่ผมพูด อันนี้คือเราก็ดีใจ อย่างน้อยคนที่เราฟังเราแล้วเขาได้ยินสิ่งที่เราพูด เขาบอกว่า เฮ้ย เราทำดีแล้วนะ เราก็ดีใจไง แต่ถ้าเขาด่ามานั่นแสดงว่าผมเฮ็ดบ่ถูกแม่นบ่ครับ แล้วผมก็พร้อมที่จะแก้ไข อันไหนที่ผมพูดไปไม่ถูก ผมพร้อมที่จะแก้ไขเสมอนะ ผมยอมรับ ผมเป็นคนค่อนข้างที่จะรับฟังความคิดเห็นครับพี่น้อง นี่คือความสุขครับพี่น้อง ความสุขที่ผมมี สิ่งที่ผมจะมอบ หลายๆ ท่านอาจจะมองข้ามในวันนี้ที่ผมพูดไป คือพูดเรื่องอะไรกัน แต่ผมประทับใจไง อย่างน้อยเราก็มีความสุข สิ่งที่ FC แจ้งมาทักมา ได้เห็นสิ่งการกระทำของเราว่าเรานำเสนอแล้วมันดีต่อส่วนรวมและหลาน้อย เราก็ดีใจ ซึ่งนั่นเจตจำนงของผมหลักๆ เลย แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราชอบและต้องการที่จะทำแบบนี้เสมอและตลอดไปครับพี่น้อง มีความสุขครับพี่น้อง อาจจะมีหลายหลายท่านอาจจะมองนู่นนี่ ผมไม่ซีเรียส สิ่งที่ผมมีความสุขเสมอ ผมพูดทุกครั้งที่ผมลง ผมจะพูดว่าผมมีความสุขตรงนี้ สนับสนุนหล้าน้อยครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่าผมสินำคลิปดีๆ ม่วนๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่า อันไหนไม่ดีผมจะแก้ไขทันที ปกป้องทันที ช่องผมนี่แหละพร้อมที่จะปกป้องหล้าน้อย พร้อมที่จะนำเสนอสิ่งดีและปกป้องครับพี่น้อง มีความสุขครับ ทำไมผมถึงทำขนาดนี้ ทำไมผมต้องติดตาม ทำไมผมต้องพูดขนาดนี้ ก็หล้าน้อยเป็นคนดีไง ปกป้องคนดี สนับสนุนคนดี ผิดตรงไหน แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอด และอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมได้ยินมา น้องๆ แซวครับพี่น้อง แซวว่าจั่งใดครับพี่น้อง ป๊าด ยูทูบเบอร์วงการหมอลำ ผู้เจ้าของมาคิด ป๊าด ใส่คำว่ายูทูบเบอร์วงการหมอลำ ใช้คำว่าวงการหมอลำเลยว่ะ ผมก็ว่า ปานนั้นเลยบ่ บ่ปานนั้นจั่งใด๋ ช่องเจ้าเว้าแต่หมอลำ เพิ่นว่า โอ้ย ผมนั่งฟังแฮงยิ้มปานนี้ เพิ่นว่า โอ้ ยูทูบเบอร์วงการหมอลำ ป๊าด ฉายามันไปขนาดนั้นแล้วบ่ คือเรามีความสุขไง เราชอบอย่างน้อยคือ หนึ่ง สนับสนุนหล้าน้อย สอง สนับสนุนวัฒนธรรม สิ่งที่มันดี ผมเชื่อเลยว่าหลายๆ ท่านได้ยินเสียงเพลง ได้ฟังเสียงเพลง มันจากเครียดมันก็ได้ผ่อนคลาย แม่นบ่ครับพี่น้อง เราสนับสนุนสิ่งนี้มันคู่กับคนไทยไปอีกยาวนาน มันเป็นสิ่งที่ดีครับพี่น้อง มันบ่แม่นสิ่งที่เราสนับสนุน ไม่ใช่สนับสนุนสิ่งที่ไม่ดี มันเป็นสิ่งที่ดีที่เราควรที่จะสนับสนุน แม่นบ่ครับพี่น้อง ทำในสิ่งที่มันถูกต้อง ทำในสิ่งที่มันดี ดีที่สุดแล้วครับพี่น้อง ให้มันมีความสุขครับ แม่นบ่ครับพี่น้อง เฮ้ย พี่น้องคิดว่าจั่งใด ม่วนครับพี่น้อง ผมคือเชื่อเลยว่าหลายๆ ท่านติดตามหล้าน้อยมา แม้กระทั่งหมอลำ หลายๆ ท่านอาจจะชอบวงนั้นวงนี้ ผมไม่รู้ แต่ผมเชื่อเลยว่าเสียงเพลงทำให้เรามีความสุขได้ แม่นบ่ครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับ สวัสดีครับ